รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเล่าเรื่องเมืองใต้วันนี้ เรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวน่ายินดียิ่ง ของน้องเยาวชนคนหนึ่งในจังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นบุคคลตัวอย่างควรค่าแก่การยกย่อง และสามารถเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตให้แก่น้องๆเยาวชนคนอื่น ด้วยรางวัลพระราชทานเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ รวมไปถึงรางวัลเชิดชูเกียรติต่างๆ อีกมากมาย เราไปทำความรู้จักกับน้องอภิเชษฐ์เครือจันทร์พร้อม ๆ กันเลยค่ะ
รางวัลพระราชทาน รางวัลเยาวชนดีเด่นแห่งชาติสาขาศิลปวัฒนธรรม จากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติ 20 กันยายน 2556 โล่เกียรติยศ เข็มเชิดชูเกียรติ และเกียรติบัตร รางวัลเยาวชนดีเด่น สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ปี 2556 เกียรติบัตรเชิดชูเกียรติ รางวัลเยาวชนดีเด่นด้านศาสนาและจริยธรรม ปีพุทธศักราช 2555 จากสำนักนายกรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2555 ณ ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาล กิตติบัตรและเข็มเชิดชูเกียรติ รางวัลผู้มีความประพฤติดี ปี 2555 จากพุทธสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ เมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม 2555 และอีกหลากหลายรางวัล นี่เป็นแค่เพียงบางส่วนเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม ที่การันตีความสามารถ และความดีของชายหนุ่มผู้นี้ คุณอภิเชษฐ์เครือจันทร์ค่ะ
ที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยค่ะ ตรงนี้เป็นรางวัลอะไรบ้าง
ครับที่ภาคภูมิใจที่สุดนะครับที่ได้รับมาล่าสุดก็คือเป็นรางวัล ที่ปกน้ำเงินนะครับ เป็นรางวัล เด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติครับ ซึ่งได้รับพระราชทาน โดยพระบรม สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารนะครับได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายานะครับเสด็จแทนพระองค์ในการพระราชทานเกียรติบัตรนะครับเป็นรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติสาขาศิลปวัฒนธรรมประจำปี 2556 ครับผม
แล้วนอกจากรางวัล รางวัลที่แบบสร้างความภาคภูมิใจ
ก็ ครับที่ได้รับพร้อมกันในปีนี้ก็มี2รางวัลนะครับเนื่องในวันเยาวชนดีเด่นแห่งชาตินะครับอีกรางวัลก็เป็นโล่เกียรติบัตรแล้วก็เข็ม เยาวชนดีเด่นแห่งชาติสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ
ก็เป็นรางวัลอัน
ก็เป็นรางวัลอันนี้ครับผมครับซึ่งก็ได้รับโล่เกียรติคุณเกียรติบัตรแล้วก็เข็มด้วยครับ
อ๋อ
ครับซึ่งเป็น รางวัลดีเด่นที่ได้รับปีนี้นะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ได้รับได้มานะครับก็รางวัลทั้งหมดก็เนื่องจากเป็นผลจาก กิจกรรมนะครับซึ่งมหาลัยก็คงเห็นกิจกรรมที่เราทำนะครับแล้วก็เมื่อมีการพิจารณารางวัลต่างๆก็ได้ส่งเข้าไปร่วมคัดเลือกนะครับกลั่นกรองจากมหาลัยแล้วก็เพื่อส่งต่อไปคัดเลือกในระดับชาตินะครับ
นอกจากบำเพ็ญตนสร้างสรรค์ผลงานทั้งในระดับชาติ ระดับจังหวัดและระดับมหาวิทยาลัยแล้ว อภิเชษฐ์เครือจันทร์ยังเป็นผู้แทนประเทศไทย ในการสานสัมพันธ์แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระดับนานาชาติ ก่อให้เกิดประโยชน์และสร้างชื่อเสียงต่อประเทศชาติอีกด้วยค่ะคุณผู้ชม
ครับนอกจากนั้นนะครับผมก็ได้มีโอกาสนะครับไป เป็นตัวแทนไปเผยแพร่วัฒนธรรม ในระดับนานาชาตินะครับ ก็ อันนี้นะครับเป็นเกียรติบัตรนะครับจากเมืองเมอร์ซินนะครับประเทศตุรกีนะครับตอนนั้นก็ได้ไป ปอปีนะครับในฐานะคนปีร่วมเผยแพร่วัฒนธรรม ในงานเทศกาลส้มนะครับของประเทศตุรกีครับแล้วก็ได้มีโอกาสร่วมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนะครับกับประเทศอินโดนีเซียนะครับ2ครั้ง
ค่ะ
ครับก็ครั้งนี้นะครับก็จัดที่กงสุลอินโดนีเซียประจำจังหวัดสงขลานะครับแล้วก็มีครั้งหนึ่งเมื่อปลายปีที่แล้วตอนวันที่ 4 ธันวาคม 2515 โครงการสานสัมพันธ์ไทยอินโดนีเซียนะครับซึ่งมาจัดที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาครับ แล้วก็ครั้งล่าสุดนะครับที่ได้รับโอกาสนะครับก็คือได้รับคัดเลือกเป็น1ใน 24 คนของ เยาวชนในประเทศนะครับไป เข้าร่วมโครงการ สานสัมพันธ์ไทยลาวนะครับเยาวชนแห่งอาเซียนนะครับ ที่ ประเทศลาวนะครับ ครับผม
อภิเชษฐ์เครือจันทร์เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 4 โปรแกรมวิชาดนตรีไทย คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาค่ะ ชื่นชอบในดนตรีไทยเป็นอย่างมาก ตั้งแต่สมัยมัธยมก็เริ่มฝึกฝนเป่าปี่ มีความรักและภาคภูมิใจในความเป็นไทย ร่วมอนุรักษ์และเผยแพร่วัฒนธรรมไทยและเล่นดนตรีไทย โดยเฉพาะด้านการเป่าปี่และขลุ่ย จนเป็นที่ประจักษ์ และได้รับการคัดเลือกเป็นคนปี่และขลุ่ยในการเผยแพร่วัฒนธรรมทั้งในระดับนานาชาติ ระดับชาติ และความประทับใจสูงสุดของอภิเชษฐ์เครือจันทร์ คือการได้มีโอกาสเป่าปี่ ถวายแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทั้งหมด 4 ครั้งด้วยกันค่ะ
ให้โอกาสพิเศษตอนนั้นนะครับตอนปี 2547 นะครับตอนนั้นได้รับโอกาสก็คือได้บรรเลงดนตรีไทยถวายสมเด็จพระเทพพระราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับตอนนั้นพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินเปิดอาคารเรียนโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยกระบี่ที่จังหวัดกระบี่ครับซึ่งเป็นโรงเรียนที่ผมเรียนในระดับ ชั้นมัธยมนะครับแล้วก็ ตั้งใจฝึกซ้อมมาเต็ม อย่างเรื่อยมาอย่างสม่ำเสมอนะครับก็จนปี 2551 นะครับตอนนั้นได้รับโอกาสที่พิเศษยิ่งเลยครับก็คือได้ไปเป่าปี่โนราครับซึ่งตอนนั้นเองก็ ยังไม่ได้มีฝีมืออะไรมากมายนักนะครับก็แค่เล่นดนตรีด้วยความชอบนะครับก็ยังไม่ได้มีฝีมือที่เก่งหรือชำนาญอะไรนะแต่ก็ได้รับโอกาสพิเศษคือเป่าปี่ถวายสมเด็จพระเทพพระราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอีกครั้งหนึ่งนะครับ วโรกาสที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินเปิดอาคารเรียนโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยชัยภูมิครับซึ่งโอกาสประทับใจพิเศษและมงคลยิ่งพิเศษก็คงจะอยู่ช่วงนั้นนะครับเพราะว่าหลังจากที่ได้บรรเลงถวายแล้วพระองค์ก็ได้เสด็จพระราชดำเนินเข้ามาหาแล้วก็ได้มีพระราชดำรัสด้วยนะครับถึงกับตอนนั้นก็ไม่ได้ซ้อมการกราบเพชรทูลอะไรก็ ผมตื่นเต้นนะก็พระองค์ก็ได้ถามว่าชีวิตการเรียนการเป่าปี่เป็นไงบ้างอะไรแบบนี้ครับว่ามีวิธีการซ้อมอะไรยังไงครับผมก็ได้ตอบไปด้วยการสั่นๆนะครับเสร็จแล้วก็เมื่อเสร็จพระองค์ก็ได้เสด็จพระราชดำเนินไปที่การแสดงของโรงเรียนต่างๆเสร็จแล้วก็เป็นความ เป็นมงคลยิ่งแก่ชีวิตครับพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินย้อนกลับมาหานะครับทรงถามว่าได้อยู่ชั้นอะไรแล้วอะไร ผมก็ตอบอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6พระพุทธเจ้าข้าเสร็จแล้วก็พระองค์ก็ยิ้มให้แล้วก็เสด็จพระราชดำเนินไป ครั้งนั้นถือว่าเป็นโอกาสที่พิเศษสุดสำหรับชีวิตแล้วก็ทำให้ มีความฝันและตั้งใจที่อยากเรียนดนตรีไทยต่อครับทั้งที่ก่อนหน้านั้นเราก็ หลงชอบในเสียงขลุ่ยและปี่อยู่แล้วนะครับก็ทำให้ตัดสินใจว่าให้มาเรียนต่อที่โปรแกรมดนตรีไทยนะครับของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาแห่งนี้ครับผม
คุณผู้ชมคะ และนี่คือบทเพลงที่อภิเชษฐ์เครือจันทร์บอกกับทีมงานว่า ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ให้ร่วมทำการแสดงดนตรีไทย ซึ่งตนได้รับโอกาสให้ร่วมเป่าขลุ่ย และพระองค์ทรงระนาดวงมหาดุริยางค์ในงานดนตรีไทยอุดมศึกษาครั้งที่ 39 กับบทเพลงชื่นชุมนุมกลุ่มดนตรี ณ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร เมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน 2555 ค่ะ นายอภิเชษฐ์เครือจันทร์ได้บอกกับทีมงานเล่าเรื่องเมืองใต้ของเราค่ะว่า เขาได้ยึดหลักการดำเนินชีวิตด้วยการเป็นคนดี มีทักษะชีวิตและมีจิตสาธารณะ รางวัลต่างๆที่ได้รับมาคือกำลังใจที่จะทำให้เขาทำความดี ทำในสิ่งที่รักและชื่นชอบค่ะ
อภิเชษฐ์เครือจันทร์ เท่าที่ได้สัมผัสคุ้นเคยเนี่ยนะคะ ก็ได้เห็นว่าอภิเชษฐ์เนี่ยเป็นเด็กที่ มีความศรัทธามั่นคงในการทำความดีค่ะ เขาได้ทำความดี ต่อเนื่องคำว่าความดีในที่นี้หมายถึงว่าสิ่งที่เขาทำแล้วเป็นประโยชน์กับส่วนรวมนะคะ เป็นหลักนะคะ
อภิเชษฐ์เครือจันทร์นี่เขา เรียนดนตรีไทย นะแต่ว่าอยู่ในมหาวิทยาลัยก็จะมีกิจกรรมร่วมกับ ของกิจกรรมของนักศึกษา ก็ว่าอยู่ในโปรแกรมวิชาดนตรี ไทยเนี่ยก็จะเป็นคนที่เหมือนกับเป็นผู้นำ นะนำคนทำในเรื่องที่ดีๆ เวลาจัดคอนเสิร์ตก็ คอยเป็นคนที่จะคอยบริหารจัดการนำทีมนำกลุ่ม ใช่ไหมฮะ เขียนแผนเขียนอะไรต่างๆบันทึกอะไรมานำเสนอมาอะไรมาหารือปรึกษาหารือก็คือเป็นคนที่เอาใจใส่ ตั้งอกตั้งใจทำงานเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจจะได้รับรางวัลเยอะมาก
นี่เป็นเรื่องราวของบุคคลตัวอย่างที่สมควรได้รับการยกย่องและชื่นชมอีกหนึ่งท่านค่ะคุณผู้ชม เป็นบุคคลที่รักในศิลปวัฒนธรรมไทย และยึดหลักในความดีในการดำเนินชีวิต น่าภาคภูมิใจมากทีเดียวค่ะ
การทำความดีในอุดมคติของผมก็เหมือนกับการปลูกต้นไม้ครับ เมื่อเราปลูกไปต้นไม้เนี่ยใช้ระยะเวลาในการเจริญเติบโตเนี่ยอาจจะใช้เวลานานบ้างน้อยบ้างแล้วแต่บุคคลแล้วแต่การหมั่นพรวนน้ำ พรวนดินรดน้ำใส่ปุ๋ยอะไรแบบนี้นะครับ เมื่อต้นไม้เติบโตมาแล้วนะครับเราก็ได้เห็นดอกที่สวยงามเราก็จะได้กินผลเปรียบเสมือนความดีครับถ้าเราทำไว้เมื่อความดีของเราโตขึ้นเราก็ได้เห็นดอกกินผลนั้นเช่นเดียวกันครับก็อยากให้ทุกคนก็มีกำลังใจในการทำความดี ครับผม
ทีมงานเล่าเรื่องเมืองใต้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องอภิเชษฐ์เครือจันทร์และน้องๆเยาวชนท่านอื่นๆที่ได้รับรางวัลค่ะและขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทำความดีเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับบุคคลอื่นต่อไปค่ะสำหรับช่วงหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปชมดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าแต่จะเป็นที่ไหนนั้นอดใจรอครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ